มีความจริงข้อหนึ่งครับ ที่ถูกซ่อนเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์มาเป็นพันๆปี มันคือความจริงเกี่ยวกับอำนาจ กลยุทธ์ แล้วก็กฎเกณฑ์ที่แท้จริง ที่ใช้ควบคุมโชคชะตาของคนเรา เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า เราจะมาเริ่มกันด้วยคำถามที่ อาจจะจี้ใจดำใครหลาย ๆ คนเลยก็ได้ เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ว่าเราเนี่ยทุ่มเทสุดตัวแทบตาย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นอย่างที่หวังเลย ในขณะที่หันไปมองคนอื่น บางคนกลับก้าวหน้าไปได้แบบง่ายดายซะเหลือเกิน เฮ้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือว่าแค่ความพยายามอย่างเดียวมันไม่พอ สิ่งแรกเลยนะ คือเราต้องยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ก่อน ว่าโลกใบนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ยุติธรรมเสมอไป ไอ้ความเชื่อที่ว่าแค่ขยันทำงานหนักแล้วจะสำเร็จ บอกเลยว่ามันเป็นแค่ครึ่งเดียวของความจริงเท่านั้นแหละครับ เพราะจริงๆ แล้วโลกนี้มันมีกฎอีกชุดหนึ่งครับ ที่ไม่มีสอนในโรงเรียน นั่นก็คือกฎของอำนาจและกลยุทธ์ คนที่เข้าใจกฎพวกนี้ คือคนที่ได้เป็นผู้คุมเกม ไม่ใช่คนที่ถูกเกมคุม แล้วไอ้ปัญหาที่แท้จริง มันไม่ใช่เรื่องความสามารถหรือความพยายามเลยนะ แต่คือศัตรูที่เรามองไม่เห็นต่างหาก ฟังดีๆนะครับ ความล้มเหลวที่ผ่านมาทั้งหมดน่ะมันไม่ใช่ความผิดของเราเลย มันไม่ใช่เพราะว่าเราพยายามไม่พอ หรือว่าเก่งไม่พอไม่ใช่เลย แต่ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าเรากำลังเล่นอยู่ในเกมที่เราไม่เคยเข้าใจกฎของมันเลยต่างหาก เรากำลังต่อสู้กับธรรมชาติของมนุษย์ ต่อสู้กับกลไกของอำนาจ โดยที่เราไม่รู้ตัว เรื่องนี้มันเป็นสัจธรรมที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ เหมือนที่ชีซิลที่ปรึกษาของอ้วนเสี้ยว เคยพูดไว้เป๊ะๆเลยว่า ชัยชนะไม่ได้มาจากกำลังพลที่มากกว่า แต่มาจากสติปัญญาและกลอุบาย นี่แหละครับ คือหลักฐานชั้นดีเลยว่ากลยุทธ์น่ะมันอยู่เหนือกว่าพละกำลังเสมอมาคำถามคือ แล้วเราจะไปถอดรหัสไอ้ระบบที่มันซับซ้อนแบบนี้ได้ยังไงล่ะคำตอบน่ะเหรอครับ มันถูกซ่อนอยู่ในวรรณกรรมโบราณเรื่องหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปอย่างน่าเสียดายสามก๊ก ใช่แล้วครับสามก๊กนี่แหละ มันไม่ใช่นิยายอิงประวัติศาสตร์ที่เอาไว้อ่านเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะครับ แต่มันคือคู่มือที่ใช้ถอดรหัสธรรมชาติของมนุษย์ มันคือตำราพิชัยสงครามสำหรับชีวิตจริงของเราเลย และพอพูดว่าตำราพิชัยสงครามเนี่ยไม่ได้หมายถึงการไปรบราฆ่าฟันในสนามรบนะ แต่มันคือบทวิเคราะห์กลยุทธ์ จิตวิทยาของคน และก็พลวัตแห่งอำนาจที่บรรดาผู้ชนะเขาใช้กันมาเป็นร้อยๆปีแล้ว พูดง่ายๆ มันคือสูตรลับในการใช้ชีวิตทั้งในเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวเลย ต้องบอกว่าความรู้พวกนี้เมื่อก่อนมันเคยเป็นความลับสุดยอดเลยนะ ที่สงวนไว้สำหรับพวกจักรพรรดิกับยอดขุนพลเท่านั้น แต่ตอนนี้ความลับนั้นมันพร้อมแล้วที่จะถูกเปิดเผย และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถอดรหัสสามก๊กได้แล้วเนี่ย สิ่งที่จะได้มามันไม่ใช่แค่ความรู้นะครับ แต่มันคือพลัง คือความสามารถพิเศษที่จะเปลี่ยนสถานะของเราจากผู้เล่นธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นผู้ควบคุมเกม และนี่คือ 3 สุดยอดพลังพิเศษที่จะได้ครอบครอง เพื่อเอาไว้ใช้ควบคุมเกมแห่งชีวิตของเราครับ พลังแรกเลยคือปัญญาหยั่งรู้ดั่งขงเบ้ง คือขงเบ้งเนี่ยนะครับเขาสามารถมองเห็นอนาคต แล้วก็วางแผนแบ่งแผ่นดินออกเป็นสามก๊กได้ ตั้งแต่เหตุการณ์มันยังไม่เกิดด้วยซ้ำนี่แหละคือความสามารถในการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของคู่แข่ง มองเห็นผลลัพธ์ล่วงหน้า แล้วก็วางตำแหน่งตัวเองให้อยู่ในจุดที่จะชนะเสมอ พลังที่ 2 จิตวิทยาการเจรจาต่อรอง เหมือนตอนที่เตียวเลี้ยวไปเกลี้ยกล่อมกวนอูที่กำลังจนตรอกเลย ให้ยอมสวามิภักดิ์กับโจโฉไปก่อนชั่วคราว โดยใช้จิตวิทยาล้วนๆเลยนะ ชี้ให้เห็นประโยชน์ 3 ข้อ นี่แหละครับ คือการเข้าใจแรงจูงใจของคน รู้จักใช้จุดอ่อนของอีกฝ่ายให้เป็นประโยชน์ แล้วก็พลิกเกมการเจรจาให้เรากลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบให้ได้ และพลังสุดท้ายพลังที่ 3 อำนาจในการควบคุมสถานการณ์ มีภาพตามสมาเจียวเลยครับ ที่ค่อยๆรวบอำนาจในวุยก๊ก คือเขาส่งคนไปหยั่งเชิงความคิดของพวกขุนนางก่อน พอรู้ว่าใครไม่เห็นด้วยก็กำจัดทิ้งอย่างเด็ดขาด นี่แหละคือการเรียนรู้ที่จะชี้นำสถานการณ์ สร้างอิทธิพลต่อผู้คน แล้วก็ควบคุมผลลัพธ์ให้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ พอมีพลังทั้งหมดนี้อยู่ในมือแล้ว ชีวิตจะไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไปแน่นอน และตอนนี้แหละครับ คือช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจ ต้องเลือกทางเดิน เพราะนี่คือทางแยกของโชคชะตาที่จะกำหนดอนาคตที่เหลือทั้งหมดของเรานับจากนี้ไป ทางเลือกแรกก็คือเดินบนเส้นทางเดิม ยอมเป็นแค่เบี้ยตัวหนึ่งในเกมที่เราไม่เข้าใจ แล้วก็วนเวียนอยู่กับความผิดหวังซ้ำๆซากๆต่อไป หรือทางเลือกที่ 2 คือเลือกเส้นทางใหม่ คว้าเอาความคิดของนักกลยุทธ์มาใช้ ขึ้นมาเป็นผู้ควบคุมเกมของตัวเอง และทวงคืนผลลัพธ์ที่มันควรจะเป็นของเรามาตั้งแต่แรกคำถามสุดท้ายก็คือ จะยอมเดินตามเส้นทางเดิมๆที่ล้มเหลว หรือว่าจะเลือกเขียนโชคชะตาของตัวเองขึ้นมาใหม่ ทางเลือกทั้งหมดอยู่ในมือของเราแล้ว